นี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมสิริวรรณ กลีบกลาง ไปอยู่งั้นก่อน อยู่งั้น รับก่อน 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 คุณโยมสิริวรรณ กลีบกลาง โยมสมาน คงปราโมทย์ โยมสมศักดิ์ใช่ไหม ฮะ จ้า คุณโยมสมศักดิ์ นามสกุล เลิศวรจักรพงษ์เนาะ พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธาถวายจตุปัจจัยเป็นผ้าป่า แก่พระภิกษุสงฆ์วัดหนองหัวฟาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้มีจิตมีศรัทธาที่มั่นคงในบวรพุทธศาสนา สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง แล้วก็บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ขอให้โยมพี่สิริวรรณ กลีบกลาง พร้อมทั้งญาติๆ ทุกคนมีความสุข มีความเจริญ มั่งมีศรีสุข สมบูรณ์พูนสุขในที่ทุกสถาน ตลอดกาลทุกเมื่อ และขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จแก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาที่รักษาสิ่งนี้ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากทุกดวง มาอนุโมทนารับบุญกุศลด้วยกัน สรรพสัตว์น้อยใหญ่เทพารักษ์ทั่วไป อนุโมทนาสาธุการพร้อมกัน สาธุ สาธุ สาธุ